เคล็ดลับเลยนะครับที่มาไหว้มามูที่นี่นะครับ สั่งร้านพี่เยอะสุดนี่กี่พวง
2.6 ล้านครับ
ฮะ
2.6 ล้าน
เท่าไหร่นะ
2.6 ล้าน
ที่นี่ไหว้ยังไงบ้างครับ
อ๋อถ้าน้องจะไหว้น้องก็ไปซื้อชุดไหว้ที่ร้านค้า
ศาลปู่
ปู่แสะเนี่ยแสะ
แสงแง่แสงอันนี้คือไหว้เพื่อขออะไรครับ
เปิดทางครับเป็น
เปิดทาง
เปิดทางเหมือนเขาขอเจ้าที่อะขอขึ้นไป
ครับ
เพื่อจะเอาโชคเอาลาภไป
อ๋อขอโชคขอลาภขอเปิดทางเพื่อให้ขึ้นไปพระธาตุดอยคำ
ครับ กระตุกติดกัน
พี่อยู่ที่นี่นานยังครับ
ปี5 ปีแล้ว
อยู่5 ปีแล้วนะครับคนมาไหว้เยอะไหม
เนี่ยครับ
เยอะ
ช่วงปีใหม่นี้
คือต้องมาไหว้ที่นี่ก่อนค่อยขึ้นไปหลวงพ่อทันใจถูกไหม
อ๋อ ไหว้ขอเปิดทางครับก็เหมือนเขาไหว้ขอเจ้าที่นะครับ
ต้องฉะนั้นเราต้องมาขอไหว้เจ้าที่ก่อน
มาไหว้นี้นะครับ
ซึ่งหลายคนตอนนั้นที่ผมมานี่ไม่รู้ว่าต้องมาไหว้ที่นี่ก่อน
อ๋อมีหลายคนแล้วมาพูดแบบนั้นว่า ไม่รู้เขาจะขึ้นไปเลยแล้วก็มา แต่หลังๆมามันเริ่มมาแวะแล้ว
เริ่มมาแวะฉะนั้นเราต้องมาไหว้ที่ศาลปู่และย่าแสงที่นี่ก่อน
ปู่แสะย่าแสะ
ชื่อเหมือนกัน
เรามาไหว้ที่ศาลปู่แสะและย่าแสะนะครับมาศาลปู่แสะย่าแสะก่อน แล้วค่อยขึ้นไปไหว้ข้างบนครับหลวงพ่อทันใจ อีกทีหนึ่งเราค่อยขึ้นไป ไหว้พระกัน
ไหว้พระ
ไหว้ที่นี่ขออะไรครับ
ตรงนี้จะเป็นไหว้เปิดทาง
ไหว้เปิดทาง
เปิดทางก็คือแบบเราจะไปขอพรข้างบนไหมคะ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้จะไหว้เปิดทางคือเราบอกชื่อนามสกุลเราแล้วก็บอกเรื่องขอพรที่เราจะไปขอข้างบนนะคะบอกให้เป็นเรื่องเดียวกัน ก็บอกให้ท่านเปิดทางให้เรานะคะบอกปู่บอกย่าเปิดทางให้เราด้วยนะคะ
อ่า อ่า
ที่สำคัญคือบอกชื่อนามสกุลเราด้วย
และ ชื่อนามสกุล
ค่ะแล้วก็เรื่อง
บริษัทด้วย
ค่ะเรื่องขอพรที่เป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
ค่ะตรงนั้นเลยค่ะ
เอา2 ชุดครับ
ของคุณนะคะ ตรงนี้จะจุดธูป5 ดอกนะคะค่ะ จุดธูปไหว้เสร็จเรียบร้อยเปิดน้ำขวดเลยนะคะแล้วก็ยกถวายหน้าปู่กับย่าได้เลยนะคะ
เปิดน้ำทุกขวด
ขอบคุณค่ะ
บอก เรื่องเดียวกันที่ขึ้นไปไหว้
ใช่
ขอให้เขาเปิดทาง
ใช่คือทางให้สำเร็จ
ขอบคุณนะครับปู่แสะกับย่าแสะไม่ใช่ปู่แสง ปู่แสะกับย่าแสะ
ก็เขาบอกว่าท่านชื่อเดียวกันปู่แสะย่าแสะ
อันนี้ก็จะมีควายเผือกนะครับ
เป็นบริวารของปู่แสะย่าแสะใช่
เป็นบริวารกับควายดำ เป็นควายเผือกควายดำและมีสุเทวฤาษี
ฤาษีสุเทวฤา
พี่ปกติมันไหว้ยังไงอะ
ไหว้ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ไหว้ครั้งแรกครับ
จุดธูป3 ดอกครับผม
จุดธูป3 ดอกที่ไหน
ข้างบนวัดเลยครับผม
มงวัดนะ
ครับหรือว่าจะซื้อเป็นชุดไหว้ไปก็ได้ครับ ครับ
ถ้าคนเพิ่งเริ่มต้นมาไหว้นี่ต้องทำไงบ้างครับ
เริ่มต้นมาไหว้ก็เป็นชุดไหว้ครับ
ชุดไหว้
ครับผม
แล้วผมไหว้อย่างนี้เลยได้ไหม
ได้ครับแล้วแต่เราแล้วแต่งบของลูกค้าแต่ละคนครับผม
ปกติเนี่ย
เอาแมสให้หน่อย
คนมาไหว้เยอะไหม
เยอะครับผมปีใหม่นี่เยอะมากครับ
ปีใหม่เยอะมากคนมาแก้บนเยอะไหม
เยอะครับ
สั่งร้านพี่เยอะสุดนี่ กี่พวง
2.6 ล้านครับ
ฮะ
2.6 ล้าน
เท่าไหร่นะ
2.6 ล้าน
2.6 ล้าน
ครับ
2,600,000 พวงเลยเหรอ
ครับ
เขามาแก้บนอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ครับผมไม่ได้
แล้วเราหาได้เหรอ2,600,000 พวง
ได้ครับ
หาได้ด้วย
ใช่ครับ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ร้านอะไร
ร้านตูมครับผม
ร้านตูมวันหนึ่งนี่ปกตินี่ขายกี่พวงปกติแล้ว
วันนึงก็ ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์หน่อยก็แสนกว่าแสนกว่า
แสนกว่าพวง โอ้แต่ว่าคนมาไหว้ร้านพี่เยอะมากเลยนะ
ครับเป็นบางอาทิตย์ถ้าเกิดเป็นไม่ใช่วันหยุดก็หลักหมื่นครับผม
หลักหมื่น
ครับ
เยอะสุด2 ล้าน
อันนี้หมดแล้วมะลิหมดแล้วเริ่มหมดแล้วครับพี่เก็บร้านแล้ว
เก็บร้านแล้วด้วย
<laughs>
เยอะสุดนี่ 2.6 ล้าน
26 ครับผม
แล้วปกติเขาแก้กันเขาขอกันยังไงบ้างทราบปะ
ขอได้คนละเรื่องครับ
ขอคนละเรื่องแล้วขอแบบ
ขอได้หนึ่งเรื่อง
เราจะมาแก้บนอย่างเงี้ยเขาจะมาแบบขอยังไงอ่ะ
ขั้นต่ำ50 พวงครับพี่
ขั้นต่ำ50 พวง
ครับ
พวงหนึ่งนี่เขาจะขอยังไงร้านละพวงอย่างเงี้ยเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ครับ แล้วแต่เราอะครับ
อ่าแล้วแต่เรา
ครับผม ครับ
อันนี้คือ200 พวง
200 พวง
นี่สั่งมาเลย200 พวงนะครับเดี๋ยวไปไหว้ข้างบนกันอ่ะไปเดี๋ยวไปไหว้บนกัน นี่ครับเรามาอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับซึ่งเป็นที่ที่แบบคนรวยนะครับมามูที่นี่กันเยอะมากนะครับ ผมทำรายการนี่คนมวยเอ้ยคนมวย คนรวยมันมูที่ไหนนะครับคนรวยมามูที่ไหนนะเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะ
ระวัง
ซึ่งเนี่ยที่ผมพามาเนี่ยคือโหผมบอกเลยนะครับว่าวัดพระธาตุดอยคำเนี่ยเป็นวัดที่ เพื่อนผมเนี่ยที่รวยๆคนที่ประสบความสำเร็จลูกศิษย์ที่รวยๆเนี่ยไหว้ที่นี่ทุกคนนะครับไหว้ที่นี่ทุกคนฉะนั้นน่ะใครที่อยากจะรวยนะครับผมว่าต้องมาไหว้ที่นี่นะครับแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูไหว้ข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้ข้างในกัน จริงๆอ่ะเราเคยมาไหว้ครั้งหนึ่งแล้วแต่เราไหว้ผิดนะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะแปลกๆนะแต่จริงๆที่เราไหว้เริ่มถูกแล้วนี่เราซื้อดอกไม้มานะครับดอกมะลิมา สวยงามอันนี้มาถวายก่อนนะครับมาถวาย
เดี๋ยวเราต้องช่วงชิงที่นั่ง
ช่วงชิงที่นั่งเดี๋ยวเขาไปบอกเคล็ดลับวิธีการมูนะครับเคล็ดลับเลยนะที่มาไหว้มามูที่นี่นะครับสำเร็จนะครับไปดูนะเคล็ดลับ นี่ครับแล้วคนรวยครับเขามามูที่นี่กันนะครับหลวงพ่อทันใจนะครับวัดพระธาตุดอยคำนี่นะครับเทคนิคการไหว้นะครับสิ่งสำคัญคืออย่าลืมนะครับไปไหว้ที่ปู่แสะย่าแสะก่อนนะครับไปไหว้ที่ปู่แสะย่าแสะก่อนนะเพื่อขอเปิดทางนะครับเปิดทางทำให้แบบเราสามารถเข้ามาไหว้หลวงพ่อทันใจได้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วมาขอหลวงพ่อทันใจเนี่ยเคล็ดลับสำคัญนะครับคือการนะครับเราต้องนั่งอยู่ที่หน้าข้างหน้าสุดเลยนะครับข้างหน้าสุดนั้นแล้วสบตาท่านนะครับแล้วขอพรเนี่ยว่าถ้าทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะขอนะครับมาถวายนะครับดอกมะลินะครับ50พวงขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะขออะไรนะครับอยากจะถวายเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับคนนะครับแต่ผมนะครับเจอคนที่สำเร็จนะครับมาไหว้ที่นี่ถวายที่เป็นพันพวงเป็นหมื่นพวงนะครับเห็นมาเยอะมากๆนะครับฉะนั้นคนรวยเขามามูที่นี่กันนะครับใครที่แบบอยากจะมามูนะครับลองมาไหว้ที่นี่ดูถ้าใครที่มูแล้วประสบความสำเร็จนะครับลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะแล้วถ้าครั้งหน้าผมจะไปมูที่ไหนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับว่าเราจะพาคนรวยเขาจะไปมูที่ไหนกันนะครับ